ครับ
เฮ้ย เฮ้ย อ้วนบิ๊กไป เฮ้ย อ้วนบิ๊ก ไป
สัตว์
เฮ้ย สวัสดีครับพี่
ไม่เรียกกูมันเรียกกูไอ้อ้วนมันเรียกกูพี่
วันนี้ผมจะพาน้องมาลงนวมด้วยแต่ว่าน้องมันไม่อยากลงผมอยากลงแทนพี่
เอาละกล้องไหมใกล้ๆเลย ว่าไงนะ
คือจริงๆวันนี้อยากมาลงนวมครับอยากโดนน็อกครับเหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนไม่ได้น็อกนี่หว่าไม่ทุก EP ไม่เคยโดนน็อกเลยอะกระทั่งพี่ปีเตอร์เอาเท้าฟาดหน้ายังไม่เป็นไรเลยครับ
โอเค
ขอตึงๆหน่อย Mr. Fight ทุกคนนะครับจัดมาหน่อย
อันนี้คือจะลงกับกูเนี่ย
ใช่พี่ผมลงเอง
เมื่อกี้มันเรียกกูไอ้อ้วน
ใช่พี่
ไอ้ผอมไอ้สัตว์เอ้ย
เราก็เรียกเราก็พันเดียวกันพี่
ไม่กูไม่พันยังไงกับมึงแต่ไปใส่นวมมาจะเล่นไปใส่นวมมา
ไปใส่นวมใส่นวม
หนึ่ง
ไอ้เหี้ย จบแล้วแหละ นี่ มาถึงเรียกกูไอ้อ้วนเลยไอ้สัตว์กูขั้นตีนเลยเนี่ยมัน ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ฝนแม่งตกเลยเย้ยแม่งหายหัวร้อนเลยกู เอาใส่นวมดิเดี๋ยวไอ้อ้วน เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวนะ ไอ้เหี้ย อายุกูเป็นพ่อได้เลยเนี่ยไอ้สัตว์แม่งเรียกกูไอ้อ้วน ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปมึงรอนู่นเดี๋ยวไป
เดี๋ยวผมถอดเท้าก่อน ดูวะดูนะ
ไหวไหมคิดว่าไหวไหม
ผมว่าง่ายครับผม
<laughs> อันนี้สากลก่อนใช่ไหมแล้วไทยต่อป่ะ
มวยไทยค่อยไปไว้วันหน้าแล้วนะ
อืม
พรุ่งนี้ไม่ค่อยฝึกมวยไทยครับ
เออ ไป
พอแล้วเหนื่อย หนีไปไหนพี่หนีไปไหน
เฮ้ยเฮ้ยเรียกด้วย
เฮ้ยพี่หนีไปไหนพี่หนีไปไหน
ลอกควายลอกควาย ลอกควายลอกควาย
มันเมาเดินหนีดิ มันเมาเดินหนีดิ
<laughs>
แรงพี่เรียบร้อยเลย
โอ้ย
เย้ รถ รถถังเข้าสิงไหมเนี่ย
นี่เสียงอะไรวะ
หนีไปไหนพี่เข้ามา หน้าเต็มเลย
ชุดเมาส์ไหม
เดินเข้าเลย
มุมเนี้ยใครโดนอ่ะ
เฮ้ย
ภาพจับชัดๆอ่ะ
พูดเข้าโชว์นะ
โอ้ย โอ้ยไม่โดนไม่โดนเลย โอ้ยไม่โดนไม่โดนเลย สามแล้วพี่เอาต่อไหม โอ้ โอ้ยโดน โอ้ยโดนเขาวิ่งเข้ามาโดนไหม เออ เฮ้ยโอ้ย โอ้ยแทงเขาแล้ว เออ
มวยไทยเลย
เฮ้ยมวยไทยมวยไทยเฉย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ถอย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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยจะพลิกจะพลิกเว้ยเออ
พี่กี่ทีนี่ที่คุณเหนื่อยเลย
สี่แล้ว
เอาสักพอดิ
เฮ้ยห้ามาห้าไปเลย
ไอ้ยี่เพื่อนไม่ได้วะ
เป็นไงเป็นไง
เฉยๆพี่
ไม่ตึงใช่ไหม
หลายหมัดเกิน ไม่เข้าหน้าสักข้อ คือแบบถึงเข้าก็ทำอะไรไม่ได้นะ อย่าไปหาต่อยนะ คนที่ แพ้น็อกเขาถือว่าคนนั้นอ่อนแอกว่าผม
ก่อนออกมากูเล่นกับเมียกูเว้ย เมียกูตอบกูโดนอ่ะไอ้ที่นี่ต่อยไม่โดน
แล้วใครมันหนักกว่า
เมียกู
เอ้า
ไม่คือบางทีก็เห็นพี่เขาแบบเป็น TikTok ไงแล้วก็แบบอ่อนให้ก่อนเพราะว่าเราก็เกรงใจพี่เขานะครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวเมื่อกี้ยุงหายหมดเลยไอ้ที่นี่ปัดให้หมดเลย ปัดยุงให้
เออ
บางทีก็อยากต่อยพี่เขาอ่ะเนาะพี่
บ๊ายบาย